โดดแล้วทั้งปุ่น
เฮ้ย ออกเบิด
ฮึบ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 
สามวะ
เออบ่เห็นน้ำนะครับ เห็นแต่บาดมันโดดนี่แหละ
โดด
เอ๊บ
ได้ไว้ได้ได้ได้ ไม่มาสิเอากันนะสัน
เป็นไง โดดโปะ
ตัวไว้ไว้
เออ
เนี่ย
หืม
เสียกบ่บัดเนี่ย ฮะ เสียกบ่
สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ มาเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งครับ
อันนี้ก็มิดอีกติ่งกัน
อันนี้มันข่อยเส้นหยังนี่
เซ็นไว้ก่อน
เส้นไว้ก่อน
จะบ่โดดดงแดงให้เห็นได้แม่ติ
เข้าหนึ่งหันแต่ปาก
เออตัวเดียว <laughs> มีเฮ โอ้ ได้สองตัวครับ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปให้มันม่วนๆดู
แน่นอนแท้บ่ขาดคู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่นหยังนั่น
เฮ้อเฮ้อ
หลายก็คู่
นี่กระโดด
แม่นหยังแม่นหยัง
นะครับ
เอาอันข้อฝ่ามือเนี่ยกันให้
บ่ได้หลายแต่ก็ม่วน <laughs> โดดดี ปลายามเนี่ย
ได้หลายก็ม่วนจุ่มยกปลา
นั่นไปแล้วคือกันแล้วว่าบ่เสียกดอกอีท่านเสียกแล้ว
เออ
โอ้ยหลุดไปแล้ว
อีท่านเสียก
มามาบ่ยาย ลัดเอาเจเข้ามาบ่ล่ะ
อาศัยตอนลัด
เอาเข้าบ่เข้าบ่
เข้าบ่ ล้นล้นบ่เข้าดอกมิดปานนี้
<laughs>
บ่เข้าบ่เข้าบ่เข้าโอ้ยบ่มีผู้ใดจับใส่ให้ไหมล่ะบ่จับใส่ให้มันก็บ่เข้าเลยเว้ย
เอาเนี่ย
หยุดหยุด
เฮ้ยเฮ้ย
แล่นเข้าก็ว่าวิ่งมาราธอนวิ่งอย่างไร
เราได้จับใส่อยู่ติคือเขาวะ
มีผู้จับใส่อยู่บ่
ถุงดง
นอนสิเดี๋ยวนี้
สงสัย
คิดน้ำสะดุ้งเขายังว่า มีสะดุ้งห่างกูบอกมา ข่อยก็มีสะดุ้งห่าง2 เซนหา
นี่ก็มีดอิงปิ้ง
2 เซนอย่างไร
นี่มาเป็นบาท
2 เซนหามันก็
โอ้ยเอาน้ำกับว่าทัน
เดี๋ยวสามตัว
โดดออกดีแท้ โดดโพดโดดเลี้ย
โดดข้างโพด นี่เท่าไรโดดเท่านั้นเนาะทีนี้
ไปซื้อเด้อไปซื้อเด้อ
โดดแล้วทั้งปุ่น
เฮ้ย ออกเบิด เฮ้ยเฮ้ย
ฮึบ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 
โอ้สามวะ
เออบ่เห็นน้ำนะครับ เห็นแต่บาดมันโดดนี่แหละ
โดดไปใส่
เอาไปเฮ็ดซอยหมูซื่อๆเด้นี่ก็ได้
เอ๊บ
ได้เว้ยได้ได้ได้ไม่มาสิเอากันนะสัน
เป็นได้
บ่มีได้ตัวบ่ไว้เลยนี่
โดดโป
ตัวไว้ไว้
เออ
ตั้งไว้อย่างนั้นนี่เดี๋ยวนี้ ออกกันนะ
เอารถ
ออกกันนะ
บ่ทันดอก
ว้า เออบ่ทันดีเลย
มันบ่ทันเลยเลยเนาะ
ใส่มามีขามีแขน
เออเออ โอ้เพียเพียอีกตัวหนึง
โดดออกเนาะ
ในเทียละตัวสองตัวเนี่ยแหละครับ
โอ้ยมันได้เท่าตัวมันเดียวเลยเนี่ย
หลายเพียงบ่
ตัวสองตัวแล้วเจ้าก็บ่มี
เออเตี้ยกับบ่มีติ
เนี่ย
หืม
เสียกบ่บัดเนี่ย ฮะ เสียกบ่
ตามคนแล้ว
เสียกบ่บัดเนี่ย
นี่ยังไงคือเต็มแล้วฮักกันน่ะ
เอาแม่
เทียบบวกตุ้งที่ขาด
เอ๊บ
โอ้
เอ๊บ สองตัวครับ
ลักษณะมันที่ขาดแล้วนั่นน่ะ
จะเฝ้าไปอันเอามันออกมันก้นอยู่ข้างก่อน
นี่
เอามันเสียกขึ้นมันเล็กเลย
เล็ก
คนอยู่ข้างกับ
เล็กได้สิมันสามารถขาด
เสียงเพิ่มบ้าง
เมื่อแล้วมันเป็นลักษณะที่มันที่มันเป็นใหญ่เด้
มันจะดูแบบ
ขึ้นก้อนขึ้นก้อนขึ้นก้อนบ่ได้มันสิรุด มันสิรุดก้อน
เอาตัวนั้นจะได้หอบกล่อง
ขึ้นมาเตียงขึ้นมาเตียง
นั่นหยุดหยุด
อืมอืม
หยุดบ่
ปากกาถึงเอ้ย เป็นมันเต้นเนาะ
โอ้ แล้วสิหันไปทางใดเนาะบาดนี่เอาเอา
โอ้ตัวเดียวนึง
พี่กระโดดน้ำมือกระโดด
มาเลยมาเลยเตรียมความเตรียมต้นไก่ไปซื้อสะดุ้งสักเก้าอยู่ ตอนนี้ให้คุณเส้นสาม
อืม ฝนดีครับปีนี้น้ำเลยมาเร็วโอ้โดดแล้ว
ซื้อตัวเพื่อกันสองเส้นหา
เป็นไดอยู่พอ
ไว้
อยู่บ่อ๋อ
บ่บ่บ่
นะยัง
พัน
กินแล้วหวานก็ได้
อืม เอียงแล้วนะลอยมา
ใส่ยาสามเส้นหมดเนี่ยน่ะ อันนั้นบอกมาทางไว้กับว่าพากันมาทาง
เป็นตัวถืออยู่ได้ของคือบ่ สาม
เด็ดเด็ดนะ
อุปลาโดดออกจากเหอะไม่
โอ้ย เฮ็ดแบบใดล่ะนี่
เอาไปจับรถเนาะ มือสั่นรถตัวนะ เออ
มันคือดินโดดๆเถอะ
นี่หยัง
เต้นดังแดงดังแดง
อืมฟังพุ่นครับ ฟังพุ่นถือกประจำครับเนี่ย
ถือ
แต่ยายแหล่ผู้นึงนอนอยู่น้ำตะลุนทีกันยังได้กันเนาะ
อืม
ย้ำอยากแล้วก็มาก็ยังว่าดิ
แต่ปลาตัวบ่ค่อยใหญ่ครับ ปลาตัวซ้ำเก่านะครับ ที่มายกสะดุ้งวันนั้นล่ะ
ย้ำอยากแล้วก็มาก็พญายร้อยอะ
เมื่อคืนนี่ฝนตกครับแล้วก็
โซ่ดูเพี่ย
ได้แมงดาโอ้ มาแต่เช้าๆตัวปลาตัวใหญ่อยู่ตัวนี้แหมว่ามันตัวน้อย
ไง
ปลาตัวใหญ่
อืม
เขาได้สี่ตัวเห็นหาหางได้สี่อีนางแมวเห็นเจ็ดมาได้จักตัวแต่ว่าเอาไข่มันหมด อีนางเขียนบอกไข่ได้
โอ้โดดออกแล้ว
เออเออ
เป็นหยังทั้งนั้น อยู่ผู้เดียวก็ห้องมาเนี่ย
ม่วนอยู่ทั้งพุ่น
เอออยู่ผู้เดียวกับห้อง
ใกล้ๆพุ่น
ให้ตัวบ่มีค่อยเสียกอ่ะ
มันกองเสียเด้อ ส่วนคนด่าอยู่ทั้งคนฟองอยู่ทั้งผู้
ไปนั่นแล้วพ่อตาพุ่นน่ะ ไปไล่อ่ะ
บ่ไปว่าไรดอกมันผู้ อยู่นี่ล่ะคนหลายคนลงหลาย เอ๊ะเอ๊ะแบบนี้
เอาข่อยเราบ่ได้ค่อยเสียจักเที่ยบัด
อืม
บ่มาจักเที่ย เลยบ่ได้เสียบัด
เอา
ผู้คิดก็เลยบ่ได้คิด
นะ นี่ยัง
เอาน้ำมา
บ่แม่บ่กินดอก
ตอนนี้ก็เวลาก็สิเที่ยงแล้วครับมันก็เป็นเวลาบ่ป่าบ่ค่อยถึก
เอาไปบ่
นะครับก็แม่นมาแต่เช้าๆนี่สิ
มา
เพิ่นว่ามันถึกอยู่ครับ เบิ่งนี่ นะครับ
ปลาข้อเช้าได้วันนี้
มาดอกนางไปที่ไหน
เขาดีดเข้าดองเหมือนในป่า
อ๋ออย่าใจห้อนเลยนะ
นะครับ
ไปวัทุกคนไหนอยู่เนี่ย
เอาว่าคำก้อน
ปกติก็
เออนี่ก็ตัวใหญ่
เอ๊ะสมแต่ละปีย้อนบ่เนาะ
นะครับ นะครับ ได้ปลามา ปลาหมูติ
ปลา ทหาร
ปลาหมู
เอิ้นปลาแก้วแก้วใกล้
โอ้
เขาเอิ้นปลาขี้เหี้ย
นะครับ
เหลียงงาม
เลี้ยงงาม โดดเฉยๆมันบ่มาหาสะดุ้งเขาดอก
เอ็ม
เจ้าสะดุ้ง
ครับปลาโดดอยู่กลางน้ำพุ่นจนสะดุ้งเอาบ่ได้
สะดุ้งดังน้อยเจ้ มีดังเดียวเราที่คือข่อยเลยเตี้ย
หน้าเข้าก็ได้
เอ้ยปลาขี้เหี้ยมาอีกแล้วขี้เหี้ย
ปลาขี้เงี่ยว่าซั่น
เว้ยคือเป็นตลกจ้ะ เลิกดอกไว้ละเออซ้ำนั่นล่ะ
น้ำเลิกเกิด
แม่ก็เบิ่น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 อยู่นี่แหละบ่ถือจักเที่ยกับ
มันอวยดูมันเป็นซั่นล่ะมันอวยดู
มีส่วนหญ้านั่นอยู่หันอยู่เขา มีส่วนหญ้า
ปลาแทบสิบ่เห็นแล้วครับ
ไปนั่นตัวไว้อันเดียว
เอาหยัง
พ่อไปให้พ่อนั่นล่ะนะ
เอาหยัง
เอาขนมไปพ่อเลยแม่กินแล้ว พ่อให้ได้กินข้าว
ตอนนี้เพิ่นก็ตอนเที่ยงครับก็บ่มีปลา <laughs> โอ้ยมายามใดก็มาแต่ยามเที่ยงเนาะ
น้ำอยู่เรือพ่อมีอยู่
โอ้ กินปลาไงต้องใจเย็นๆ
อีแป้งมันน้อยโพดอีเปิ้งเรื่อง
เออว่าเพื่อนมากของมากแต่อันนี้ไงล่ะ
อีปังปังไงอีปัง
อืม
เออ อีแปงบางไงอีปังปังอีปัง มาเด้อมาเด้อปลาอะไรก็มา
ย้ายเขาไปยิงเขาแล้วมันเลย
นี่ละโอ้นะครับ ตอน เห็นฟ้าแหล่บ่ จึ๊บ
ไม่น้ำแน่ก็ได้ไปซื้อ
บ่
ว่ามันเจ้าเด็ดแต่ไก่มายกสะดุ้งก่อนไปซื้อรถ
งาปลายังคือบ่แล่นน่ะ
ซื้อมาให้แล้วแน่
เอา ยังคือปลานี่
เก้าศอกละ เดี๋ยวมาใส่ขาสาม
อย่าดิ้นกูบ่มีถุงมือแม่
เอาก็ยังใส่แล้วก็
ถุงมือเอามาโยกไปไว้ใส่วะหึ
มันนะครับบางตรงขามเพิ่นสิได้บ่ นกเทียนี่
สามเส้นเหรอแล้วยกไง
ขึ้นเบิ่งถุงมือเขาก็น่าแม่นบักเอ็มมันหาบ่ เอ็มที่จังได๋ล่ะ
นี่ดอกไม่ถุงท้ายน่ะ
จับปลา
บ่ไปหาหม้องอื่นน่ะ
หาเบิ่งคักไปหา
เบิ่งแล้ว
เออ โดดแล้ว
ใส่คักๆนี่
ไอ้ตัวหนึ่ง
สองตัวนะ
เออตัวสองตัวเนี่ยครับ
ป่าเนาะ
แม่นเอาไปหมองเริ่มแรก
จับบ่ บ่ทันได้เอาออกจากนี่ว่าซั่นเด้
ไปซื้อไปควรไปซื้อ250,000ไป ทางกันไปทำ โอ้ยมืออื่นต้นหัว
โอ้เดาโอ้เดาเอาทำนี่ก่อน
อืม อู้หูหูปลาดุกปลาดุก
ดุกดุกกันนะนั่นดูดูดุก
อู้ปลาดุก
โอ้ย ว่ายังไง ดุกดุกเด้อเดี๋ยวขอก็มา
เจ้าบุ้ยผู้กินติเจ้าเขาเบา ยังไปไหน เจ้าบุ้ยผู้กินปลาดุกเตี้ยอยู่เฮียนน่ะ
โอ้แต่จับยาก
จับยากแล้วก็
เลี้ยงไว้หุยอยู่
โอ้ยกับปลาหน่อยละ
ดุกโอ้ยดุกโอ้ยดุกโอ้ย เดี๋ยวเอาของมาใส่
พูดอะ
ดุกโอ้ยดุกโอ้ยดุกโอ้ย
ดุกไม่เขาด้วยล่ะ
นะครับได้ตัวหนึ่งแล้วฟังพุ่น ได้เทละตัวสองตัวนะครับ ก็ยังดีกว่าบ่ได้ครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หืม หืม
อ๋อทันทันทัน
เอากูว่าจะห้องค่อยเสียกมึงจะเฮ็ดให้กูห้องอะไรเถอะ
กูแห้งมาจากเสียกติ
กูยังบ่อยากเสียก
จนแห้งยกสะดุ้งบ่เป็น ทุกอยู่ตีทั้งนั้นตี
เต้นดีดีตัวเดียวนั่นก็เต้นดีเนี่ย ร้องต้องจังเลยเนี่ย
นี่แล้วไปเก็บทิ้งน้ำป่านี่ดอกป่าน้ำมันนะ
จะเอาแปดศอกนะมัน
บ่ฝากได้แต่ปานนั้นก็สิบ่ทันเนาะสะดุ้งน้อยเนาะ
จอกมันสั่นแห้ง
กันจงแจงแรงนั่นเลยเดี๋ยวไปเฮ็ดแจงแรงอยู่
อืม
มาเต้นคักๆเต้นคักๆตัวใดซ่าก็เอา
มาเก้ากับ10ไปเลย
อืม
ตัวใดไว้ก็บ่ได้
ช่าง
ตึง
อืม โดดดี
เต้นดีแท้ๆว่ะ
อ้วน
ปุ่น
เปลี่ยนตึงตึงตึง
ฟังปุ่นก็เต้น
สอง
มันอันลงเลย คือเรามันจะบ่มันอยู่เบา มันเลิง โอ้แต่พายเรือลงไปนะลูกเอ้ย นั่นต้องอยู่ของลูก ตัวใหญ่ๆมาดู ได้ออกคลิป
ว้าว
อืม โดดออกจ้อย
นี่ตัวเดียวโดนเราซ้
มาผีไป
ใหญ่มากกับว่ามาสะดุ้งห้างก็ได้โดดก็บ่โดด เงียบแล้ว อ้วนอ่ะ โอ้ตัวน้อย จับป่าลำตัวหน่อย
ำว่าจะได้ไงก็สะดุ้งห่างตัวลงไหม
คือมันบอกอยู่ได้ไงเราห้างคือบ่เห็นตะเกียเนี่ย แต่ห้างมาเนี่ยบ่เห็นเลยเนี่ย
เนื้อไม่ไหน
เอาเบิ่งดูครับตอนนี้สิโดดบ่
นายแหละนั่งโชว์เลยโอ้ยเนาะอย่าไปคืดขอเพิ่นว่านั่นปากเพิ่นลงคือดอก
โอ้
โอ้
แต่ละ
อย่าไปคืด
โอ้
ขอ ยกเอาปลาหัน
ว่างก็ไว้หนามาทางนี้ไปติ แต่งึดติ
เดี๋ยวบางคนก็ว่า
มาเด้อขวัญเด้อ
นะครับเนี่ยมึงยกอีกนะครับ
ฟังกินเถอะติ
มันได้ก็ค่อย
อืมอืม เออ เอ๊บโอ้ สอง
คือคนเถอะ
อะไรเหรอ
โอ้ ม่วนแล้ว
โอ้ พูดอะ
โอ้ย แล้วมันไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลยเนี่ย กับเจ้าแล้ว ยายเจ้า กับเจ้าแล้วบ่ได้เจ็บเลย เต้นมาได้ตัวเดียวไป
นะครับ อันนี้เป็นการหากินนะครับ ของวิถีชีวิตชาวบ้านครับ ก็ได้หาไปอยู่ไปกินครับ
เรายกอยู่นี่แม่
โดดก็ว่าโดดแม่นี่ สะดุ้งน้อยนะ มันเล่าแฮงบ่ได้ ได้สะดุ้งใหญ่
มาแล้ว มาแล้วจ้ะ
มาแล้วครับ
แต่ว่าย่านรอด
โอ้ โอ้
ไปพุ่นหมดตัวนี้ไหม
ตัวเดียว มันสอง
ว่ามันเสียมพร้อมบ้านได้ถุง
สองตัวนะครับ
ขาวๆ รุ่นขาวนี่ดอกว่าซ่า
วางไว้ใส่วุฒิ
หยิบออกมาแล้วก็วางไว้รถเฮียนนั่นละ ก็สิอยู่แค่ละ
นะครับ หืม หืม
กินออกแล้ว
เอา เอา
กินแล้ว เหลืออีกตัวปะ โอ้ย เหลืออยู่เว้ย
เออ ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งอยู่ เหลือตัวหนึ่งอยู่
ตัวเดียวไปเบิด
สั้นแล้ว มันสิถือ มันอยู่ใกล้กันปานใดก็ถือเด้เนาะ
คือมันสะดุ้งมันที่เกิน มันธรรมดาแล้วก็ไปเลย
ตัวละเบิ่ง
จับได้รอบนี้จับได้
ยายสวม เจ้าก็บ่มาตั้งใต้ข่อยลงไปดีอีก
เออ ลอง
มาลองเบิ่งเปียง
มาลองเบิ่งดูน่ะ
แตกโลโลอยู่เนี่ย
เอ้า มันแตกโลโลอยู่ล่ะแม่เอ้ย
ลองเบิ่งเปียงใต้ย้ายหน่อย
ถ้ามันเต้นของออกจากของข่อยเจ้าก็ยกขึ้น
เออ เจ้าที่ได้ตัวที
เดี๋ยวปลาน้อยตัวหนึ่ง
รอดรอดรอด
ยืนได้อยู่ดอกข่อยว่า
ไปหมดละมื้อนี่ ไปขึ้นไปพุ่นน่ะ ใต้ไปพุ่นน่ะ
ที่ใจง่ายแท้
โอ้ย เป็นคนใจง่ายตัว
ที่
บ่ได้ดอก จังได๋ก็ต้องขอใจง่ายซะเถาะ
นี่ก็สิลองเบิ่งก่อนล่ะมันบ่
ปลาฮ้อง
โอดโอดอยู่ เสียดายสะดุ้งสองเส้นเลย นั่นนี่สะดุ้งเจ้าอีหยัง
ครับ
ชิ้นห้า
นี่ก็เส้นห้า คันสิเอาสะดุ้งสี่นั่นน่ะ เอา
เก็บบ่ไหว ของเจ้าน่ะ จะไปยกบ่
บ่แม่น บ่แม่น มันสิบ่ถือ
นะครับ เอา จะได้บ่
ลุ่น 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 มิดอิงติง เอาบ่เต้น
บ่เต้นเลยว่าสิ
เอาบ่เต้นแสดงว่ามิดอิงติง
ยายบุญเรามาที่หลังเรายังได้ปลาเนาะ
นี่ยกล้องไปเบิ่งห้างนี้หม่องตั้งนี่ ใต้ย้ายนี่ ใกล้ๆ กันนั่นน่ะ
หลุดบ่
โดดเขาเป้าตัว
ว่าเขาเป้าออกไหม ไปรถ ผมว่าค่อยเสียกับผู้นึงไป
ก็มาเจ้าก็มาเจ้าก็มาล่ะ
อันบ่ค่อยเสียกับ กูอยู่ทางปุ่นไปเคียงครับ
ยายก็บ่มาคือกันนะ
แม่หยัง
เบิ่งน้ำเพิ่นอีกจักบาทก่อนครับค่อยสิไปเบิ่งปลาน้ำเพิ่นเนาะว่า มันจะได้น้อยได้หลายส่ำใด เพิ่นก็ยกให้เห็นแล้วล่ะวะแต่ว่าไปเบิ่งใกล้ๆครับ
ยกเบิ่งอีกดูตะวี
โอ้ให้เสียมหวนมายก <laughs> เรียนมาแล้วนี่ก็คือเขาสะดุ้งบ่เขาสะดุ้ง
ยกยกขวมหัวเด่น ร้านไปไม่เห็นสะดุ้งมันก็ติด
รอด
มา
ครับ
ตั้งลงไป
ลองดู ปลาหมู
อืม
เอาโดดแล้วครับปุ่น
ใกล้ๆกันถ้ามันเต้นของข่อย
ฮึบ
ไป
ฮึบ อันนี้เป็นได
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ฮึเอาโดดแล้วโดดแล้ว
ปลาคอขึ้นไอ้บุก
พ่อข้าวโอ้ตัวน้อยๆนึง
คอหน่อย
ปลาช่อนปลาช่อน
เอาอัน น้ำลงน้ำลงนิดมันสูงกว่า
ผู้ใดโทรมา
ยายโทรมา
ย้ายย้ายเด้
อะไร
โอ้โหดูกูเลยขอเงินไปเผาดิ
นั่นแหละ
ไม่ได้ครับ
อันเดียวเอาออกก็เสียที่ นี่ไง
ยับลงไปอีกไงเขียวทั้งใต้จังน้อยบ่ได้จี
มันเลิกว่าไง ยังลงไปนี่
เลิกเติบอยู่
โอ้ นะครับ ไอ้ก่อนถุง
ประมาณ 2 โล
ถือว่า ประมาณ2 โลครับก็ถือว่าได้หลายอยู่
อืม
นะครับ
ให้เขาให้พาไปโรงพยาบาล
อื่นสละ
วันมื้อนี้ไป
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
โอ้ได้กรีดแล้ว
เนื้อ
เฮ้ยอย่าได้กี้แล้วว่ะเนี่ย
ไปอยู่ฟัง ไปอยู่ฟังปุ่นเดี๋ยวก็ได้กิดเด้อ
โทรมาเป็นหัวกล้วย มาเด้อบัดนี้
มาตุ้มมาโฮมกันแล้วจี
เอาสะดุ้งข่อยคือเป็น โพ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 เนาะของข่อย
นะครับโอ้ครับ
นับลงอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่เทียบแอวอยู่หันต้นเนี่ย
ไม่
เดี๋ยวยกสะดุ้ง
ครับ
โซ่บ่
เป็นแต่ได้ซัวบ่
เฮ้ยตัวนึงอยู่จะกินอะไรไปโอ้ย
<laughs>
สะดุ้งข่อยคือขาดหลายใช่ไหม
นะครับเบิ่งกันนี่จักบาทนะครับ
เอาทั้ง
จะก็สิกลับบ้านครับ
ทั้งดีๆมาหาเจ้าของสนดอก
ทั้งขาเด้
อย่าเอาทั้งโกงๆมาเอาทั้งดีๆตัวมันค่อยสิพอดี
เอาทั้งแข็งๆก็ว่าจี
อืม
อยากโอ๊ย
อืม
เฮ้ยยกลัดไหมยกลัดไหม
มีรุ่นมีรุ่นตัวนี้ เอาที่หอดบ่ นี่เอาหอดดีๆยาย
อืม
ห่วยวางสัตว์
มีสั่งไหม
ครับโดดนะฮะบัดสุดท้ายโดดนะฮะ
เฮ้ยถ้าคุณไหลมาแล้วเว้ยน้ำ
ห้ำโลด
นะครับผมเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ การหาอยู่หากินนะครับน้ำแหล่งน้ำที่มีอยู่ใกล้บ้านครับ
ให้โดดดัง
เออ
อยู่อยู่ยายอยู่อยู่อยู่
อยู่
อยู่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 
อยู่อยู่
สอง
เฮ้ยบ่อยู่
โอ้ยออกไปจ้อยอ๋อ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 
โอ้
โอ้ยรุ่นนะครับ
โอ้โหก็ได้สี่วะ
สี่เด้อได้สี่ ได้สี่เด้อ
โอ้ยไฟไหนดอกมันอยู่ร้านดังเดียวกันอยู่
ได้สี่ได้สี่
โอ้ยเข่าสองตัวได้ตัวเดียววะไม่ได้สี่วะ
นะครับ เป็น การหาอยู่หากินครับ มีมวลไปแน่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวบ่บัดเนี่ย
ไม่เสียงอีกแล้ว
โอ้ตัวปลาตัวงามอยู่ครับ
ตัวใหญ่กันนะอย่าไปด่าดิล่ะ
พอมีเพิ่มมันออก
บอกแล้ว
ดูมันดังน้อย
สะดุ้งมันที
เนี่ยครับ หากินแบบนี้แหละนะครับ
3 เส้นกับ9 ศอก 2 เส้นหากับ9 ศอกไปสักตัวสิก่อนยังเนาะโอ๊ยมันยังเนาะกว่านี้เนาะ
เนี่ย ปลาเหรอ
นะครับผมกันมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับผมที่สำคัญคอมเมนต์ไว้น้ำครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ